ครับ ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็วันที่ 1 กันยาครับ วันหวยออกด้วยนะครับนะ นี่ครับ สำหรับนักเสี่ยงโชค นักเล่นหวยก็ต้องลุ้นเอาครับ หวยดัง หวยองหวยอั้นครับ มันก็ต้องมาสักตัวนะครับ หรือว่ามันอาจจะไม่มาก็ได้ ใครจะไปรู้นะครับเนาะ นี่ครับ ก็ว่าไปตามนั้นเลยนะครับเนาะ นี่ครับ ก็มาสรุปผลการจับฉลากครับ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหรือว่า UCL เราเนี่ยครับ ก็มาเริ่มเลยครับ ไปที่กลุ่ม A เลยนะครับ เสือใต้ครับ บาเยิร์นมิวนิกครับ ก็ปีศาจแดงครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ แล้วก็โคเปนเฮเกนครับ แล้วก็กาลาตาซารายนะครับ แล้วก็ไปกลุ่ม B ครับ เซบีย่านะครับ แล้วก็อาร์เซนอลครับ PSV ไอนด์โฮเฟนนะครับ แล้วก็ลองนะครับ แล้วไปกลุ่ม C ครับ นาโปลีครับ แล้วก็เรอัลมาดริดครับ แล้วก็บราก้าครับ ยูนิโอนเบอร์ลินนะครับ ต่อไปที่กลุ่ม D เลยนะครับ เบนฟิก้าครับ อินเตอร์มิลานนะครับ แล้วก็ซัลซ์บวร์กครับ แล้วก็โซซิดาดนะครับ ไปที่กลุ่ม E ครับ เฟเยนูร์ดนะครับ แอตเลติโกมาดริดครับ ลาซิโอ แล้วก็เซลติกครับ ไปที่กลุ่ม F นะครับ ปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับ แล้วก็ดอร์ทมุนด์ครับ เอซีมิลานครับ แล้วก็นิวคาสเซิลนะครับนะ นี่ครับ ในรอบหลายเกือบ 20 ปีสำหรับนิวคาสเซิลที่จะกลับเล่นถ้วยใหญ่ของยุโรปนะครับ ก็โอเคนะครับนะ ฟอร์มแจ่มตั้งแต่ปีที่แล้วด้วย ปีนี้ก็ยังดีอยู่นะครับนะ นี่ครับ ต่อไปไปที่กลุ่ม G เลยครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ ไลป์ซิกครับ เรดสตาร์เบลเกรดครับ แล้วก็ยังบอยนะครับ ยังหนุ่มครับนะ นี่ครับ ต่อไปกลุ่มสุดท้ายครับ กลุ่ม H นะครับ บาร์เซโลนานะครับ ปอร์โต้ครับ ชัคตาร์โดเนตสก์ แล้วก็รอยัลแอนต์เวิร์ปครับ ของเบลเยียมนะครับนะ นะครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับ การจับแบ่งกลุ่มนะครับนะ UCL หรือว่ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ ก็คืนนี้ก็อย่าลืมครับ 6 โมงเย็นครับ วอลเลย์บอลหญิงของเรานะครับ ชุดใหญ่ครับ เจอกับมองโกเลียครับ เปิด PPTV ช่อง 36 เลยนะครับ 6 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับนะ ใครไม่ได้ไปไหนก็มานอนดูวอลเลย์บอลครับ จะได้สบายใจครับ โอเคครับนะ ขอบคุณครับ แจ๋ว